สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่วันนี้ก็ยังอยู่กับไอโลดอนนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับ จะทำวันละคลิป ห้า วัน ห้า คลิปนะฮะ ก็ติดตามชม Unbox and Review ไอโลดอนได้ยาวๆนะครับ วันนี้จะเป็นสีเขียวเนาะ ก็จะเป็น deck ที่เน้นกับการเปิด top เปิดกองหัวกองนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ ฮีโร่จะเป็นสองคนนี้เนาะก็จะออกแนวแนวผู้บัญชาการเนาะแล้วก็เหมือนกับเป็น หุ่นยนต์ Android สักอย่าง ข้างบนนะฮะ ข้างล่างข้างๆกับเหมือนเดิมมี แฟนเพจ Instagram แล้วก็คอมมูนะครับอ่าไปติดตามได้สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะฮะ ก็สั่งซื้อก็ติดต่อที่ เพจเลยนะครับ โอเค ด้านหลัง ประมาณนี้ โอเค ด้านข้างนะฮะ มาแกะกันเลยดีกว่า ปึ๊บ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย คัตเตอร์บิน ตกใจเลย อ่ะ โอเค อันนี้มันไอ้นี่มาหน่อยหนึ่ง อ่ะ อึบ อึบ โอเค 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 ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม อืม โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ หนึ่งกล่องจะได้ อ่า ฮีโร่กับ อัลติมาอย่างละใบนะครับ แล้วก็จะได้ฮีโร่อีกสายหนึ่ง อีกสายหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย อ่าฮะ น่าอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวก็เจอ ก็จะได้ฮีโร่สองสาย ของสีเขียวนะครับ ก็มาดูฮีโร่ตัวแรกของสายเนาะ ก็จะเป็นท่านผู้บัญชาการสุดหล่อเท่นะฮะ อึ๊บ กัสโทวา กัสทาโว เออ อ่า The New World Pioneer นะฮะ จ่ายหนึ่งอีเทอร์ ได้สองเลือด แล้วก็นำการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเรียงใต้สุด deck นะครับ อันนี้น่าจะอะไร น่าจะแบบมี มีไอ้ฟอร์ไซสองใบในสนามมั้ง นี่ไง อ๋อ เปิด top deck สองใบ ฟอร์ไซสองคือเปิด top deck สองใบ เอาหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเรียงใต้เนาะ ก็เป็น deck เปิด top กาชานะฮะ อีกอันนี้จะเป็น อัลติมาของของเขานะ ของกัสโทวาก็จะเป็น Brave New World นะฮะ เป็นอัลติมาวิธีได้รับคือเรามีเลือด ไม่เกิน สิบห้า ก็คือมี สิบสี่ หรือต่ำกว่า เอาขึ้นมือเลย ใช้นะครับ เราสามารถทิ้งการ์ดกี่ใบก็ได้ การ์ดใบนี้ cost จะลดลง ตามผลรวมของ cost ที่ถูกทิ้ง อัลติมานี้เสีย cost สิบนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เอเธอร์สามอันกับ resource อีกเจ็ดอัน แล้วก็จะลดลงไปตามจำนวนการ์ดที่ทิ้ง ก็ลดไปห้า ก็จะเหลือลดไปทิ้งมือห้า ก็เหลือห้า ก็จ่ายแค่สามอีเตอร์กับสอง resource อ่าจะได้เปิด top deck สี่ใบนะครับ เล่นการ์ดสองใบโดยไม่ต้องจ่าย cost แล้วก็เอาที่เหลือขึ้นมือด้วย ก็คุ้ม คุ้ม คุ้มมาก เป็นถ้าแบบมือเราไม่มีตัวเล่นหรือไม่มีตัวตีแรงๆก็ แล้วได้ ultima ขึ้นมือก็โอกาสใช้ค่อนข้างสูงอยู่แล้วเนาะโอเค อย่างนี้เห็นนะฮะ deck มันเป็นเรือรบอะ่ะ เพราะฉะนั้นการ์ด action กับ defense ของเขาก็จะเป็นเรือรบนะฮะ Maiden Voyage เป็น cost สี่นะฮะ ตีสองการ์ดสองเมื่อโจมตีหรือการ์ดเปิด top deck ห้าใบ เอาการ์ด action ไม่เกินสองใบลงช่อง drop zone การ์ดนี้ Attack กับ Defense จะเพิ่มตามผลรวมของ Attack Defense ของการ์ดที่ส่งลง drop ที่เหลือเรียงใต้ก็ สมมุติคุณไล่ครับ ลงมาจ่ายสี่ Ether จ่ายกลายเป็นศูนย์แล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็คุณเปิด top deck มา อุ้ย สมมติเปิด top deck มาได้ได้ได้อีกใบหนึ่งคุณให้เขาให้เขาให้ทิ้งกี่ใบนะ ให้ทิ้งสองใบเขาทิ้งสองใบนี้ลง ไอเนี่ยมันจะบวกสี่เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นตีหกหรือการ์ดหกได้นั่นเอง หนาอยู่หนามาก คือตีกับสีแดงมันๆเลยคราวเนี้ย เพราะสีแดงก็ตีแรงไง อันนี้ก็การ์ดหนาสู้การ์ดหนาสู้นะอึบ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 โอเค อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็น action กับ defense เหมือนกันนะครับ Cannon Barrage ตีห้าการ์ดหกเมื่อ action นี้ถูกทำลายสำเร็จ อ่า เมื่อ action นี้ทำลาย unit สำเร็จจั่วหนึ่งทำลาย unit นะไม่ใช่ตีเลือดนะครับ ก็ก็อยากได้จั่วก็ต้องตี unit แต่ว่าถ้าตีเลือดห้าก็ไม่ได้จั่ว อยู่ที่คุณเลือกแล้วว่าจะเอาเลือดหรือว่าจะเอาจั่วเนาะก็บางโอกาสถ้าแบบ unit เขาเยอะ เราอยากจะบึ้มเขาทิ้งก็คุ้มที่จะบึ้มทิ้ง เพราะว่าบึ้มปุ๊บได้จั่วคืนหนึ่งอ่าอีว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 าส maneuver ช่างมันเถอะ <laughs> cost สองนะครับ action defense เหมือนกัน ตีศูนย์แต่ว่าการ์ดหกนะฮะ เมื่อการ์ดสำเร็จได้จั่วคืนหนึ่งก็การ์ดหนามาก การ์ดหนามากจริงๆ เรียกได้ว่าตั้งแต่เห็นมานี่การ์ดหนาทุกใบเลยนะ ตีแรงด้วยนะ เพราะไล่สี่นะ โอเค อันนี้เป็น unit นะฮะ Aerial Aerial Dropship เป็น unit cost หกเอ้ยหกก็แย่แล้ว cost สามอ่า เมื่อการ์ดบนมือเราเพิ่มทำลายอ่ายิงฮีโร่หนึ่งหนึ่งเลือดก็คือยิงเข้าเลือดเขาหนึ่งเลือดฮีโร่คือยิงเข้าเลือดเรา unit คือยิงพวกเนี้ย unit ก็จะมีตีหนึ่งแล้วก็ตูดสี่นะครับ เวลาเล่นอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงอ่ะตีเข้าฮีโร่ก็คือตีเข้าเลือดตัวเรานั่นแหละพลังชีวิตเราเพราะว่าพลังชีวิตของฮีโร่คือพลังชีวิตของเรานะครับสามสิบหน่วยฮีโร่สองตัวตัวละสิบห้าถ้ากับพลังชีวิตเรามีสามสิบนะฮะ โอเค เวสเวอร์เวสเวอร์เบด เวสวาร์ดเบด เป็น unit สองเหมือนกัน ไม่มีพลังโจมตีมีแต่พลังป้องกันนะครับ อ่า unit นี้ไม่สามารถโจมตีได้ก็แน่นอนอยู่แล้วพลังโจมตีศูนย์เนาะ Front line unit เราทั้งหมดในแถวหลังจะบวกพลังหนึ่ง แล้วก็ถ้าอยู่ใน back line unit ทั้งหมดในแถวหน้าจะบวก attack หนึ่งนะครับก็ buff ก็เอามาเล่นกับเจ้านี่ก็ได้กลายเป็นตีสองเนาะง่ายดี หรือไปรวมสีก็ได้ไปรวมสีกับสีแดงก็ได้พวกนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็น unit ตัวหนึ่งนะฮะโอ้สายของท่านผู้นำนี่ มีแต่ unit ไม่มี unit cost หนึ่งเลยนะ cost สอง cost สาม cost สี่หมดเลย เป็น M M M ฮิบิ M Hibius Ranger อ่าเมื่อลงสนามเปิด top อ๋อไม่ใช่ เพิ่มจำนวนการ์ดอยู่ตัวแดงหนึ่งใบหมายพวกที่บอกว่าเปิด top หนึ่ง top สอง top สาม top สี่อย่างเงี้ยถ้าไอ้นี่อยู่ในสนามปุ๊บ เราจะได้เปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบเนาะตีหนึ่งตุดสามอู้ก็เรียกได้ว่าคนที่ชอบเล่น การ์ดหนาๆนี่คือท่านผู้นำนี่ค่อนข้างจะถูกใจนะเพราะว่ามีแต่ตัวการ์ดหนาๆมากๆโอเคนี่เป็นฮีโร่อีกคนหนึ่งนะฮะ อึบ เบนเนเบเนดิโตเบเนดิเบนเบเนดิโต The Pathfinder of Arc เราจะไม่แพ้เมื่อ deck out เมื่อเราเพิ่มการ์ดบนมือจาก deck และไม่มีการ์ดใน deck ยิงฮีโร่ห้าหน่วย โอ้ คือถ้ามีคนนี้อยู่ปกติแล้ว deck เกมเนี้ย ถ้าเขาบอกว่าถ้า deck out ก็คือเราไม่สามารถถ้าแบบมี skill ที่ต้องจั่วหรือเข้า turn จั่วแล้วเราจั่วไม่ได้คือเอาคือแพ้ แต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นอยู่ เรายังอยู่ใน turn เราหรือเริ่มมาตรงข้ามอย่างนี้ แต่ว่า deck เราหมดแล้ว แต่เราไม่มีจั่วเลยนะ ก็ยังเล่นได้ต่อนะครับ จนกว่าเราต้องจั่ว ถ้าเราจนต้องจั่วปุ๊บแล้วจั่วไม่ได้คือแพ้เนาะ โอเค จ่ายหนึ่งอีเตอร์นะครับ แล้วก็จ่ายสองเลือด เปิด top deck สองใบ เอาหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือลง drop นะครับ ใช้ง่ายอยู่อัติมานะฮะ Planetary Navigator วิธีได้รับเมื่อเริ่มต้น End Phase ของเรา เรามีการ์ดใน drop ยี่สิบห้า ใบ เอาขึ้นมือเลย Unleash นะฮะ ใช้เปิดเปิด top deck หกใบ เอาการ์ด ลงสนามกี่ใบก็ได้ โดยผลรวม cost ต้องไม่เกินหก ที่เหลือลงช่อง drop เปิดหกเลยแหละ ก็อาจจะ call ได้สักให้คุ้มก็ต้อง call สักสี่ห้าตัวเนาะ เพราะ call call โดยที่ไม่ไม่เกินหกหน่วยอ่ะ ก็หนึ่ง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 สอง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  แต่ว่า deck นี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะไม่ค่อยจะมีหนึ่งหนึ่งสองสองเท่าไหร่เลย โอเค อันนี้เป็นการ์ด Attack Defense นะฮะ ก็จะเป็นการ์ดตี Attack Defense ก็คือเหมือนกับดาบโล่ของเรา Unit ก็คือเหมือนกับตัวหมากของเรา แล้วก็ พวกเวทมนต์พวก Strategy ก็คือเหมือนกับเวทมนต์ของเราเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับดาบโล่ของเราเนาะ Rush Away ตีศูนย์การ์ดสามนะฮะ เมื่อป้องกันส่ง top deck สองใบลง drop แล้วก็ defense บวกหนึ่งตามจำนวนการ์ดเนาะ อ๋อ ไม่เกิน จะเอาลง drop หนึ่งหรือสองก็ได้แล้วแต่เขาตีมา สมมติเขาตีมาสักหก แล้วเราการ์ด เราไม่อยากจะการ์ดห้าเราการ์ดแค่สี่เราสามารถ การ์ดใบนี้เราทิ้ง top deck top deck หนึ่งใบลงช่อง drop มันจะการ์ดสี่การ์ดสี่เขาตีมาหกมันจะเข้าเลือดสองนะฮะ ก็ ถึงจะการ์ดไม่อยู่แต่ก็ยังลดการโจมตีของเขาได้นิดนึงเนาะ หึ ทำไมใบนี้มีใบเดียว ติดเข้ามาเหรอ ไม่ได้ติดนี่ โอ้มีใบเดียวด้วยเหรอ โอ้นึกว่านึกว่ามีสี่ทุกใบ โอเค Secret Route อืม ไล่สองนะฮะ ตีห้ากัดห้า เมื่อโจมตีหรือการ์ดสำเร็จ ผู้เล่นหนึ่งคนส่ง top deck สองใบลงช่อง drop นะครับ ทำไมให้มาใบเดียวเนาะ Black Market Deal การตกลงของตลาดมืดนะฮะ อ่า ตีศูนย์การ์ดหนึ่งนะฮะ เมื่อเล่นหรือการ์ดเปิด top deck หนึ่งใบ เอาไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือลง drop ทำไมถึงไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือลง drop นะครับ ก็เล่นกับไอ้รถ buggy ที่มันบอกว่าเพิ่มการเปิด top อีกหนึ่งใบอะไรพวกเนี้ย ก็สามารถทำให้มันเปิด top สอง top สาม top สี่ได้ ถ้ามี ถ้ามี unit นั้นเยอะนะ อึบ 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 โอเค อันนี้เป็น unit แล้วไล่สามเลย อ่า unit นี้ไม่สามารถโจมตีได้เหมือนกัน แต่เป็น unit นะฮะ เมื่อการ์ด unit ของเราถูกส่งลง drop เราสามารถอาจจากบนมือหรือจากสนาม สามารถ อืม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำอะไรเนาะ ถ้าทำได้ได้จั่วหนึ่ง โอเค อันนี้เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ติดไว้ก่อนนะฮะ ถ้าเดี๋ยวตอนเล่นเดี๋ยวค่อยถามอีกทีหนึ่ง โอเค โอเค อันนี้ unit อันนี้เอาไว้ดูอีกทีหนึ่ง ขอตะไว้ก่อนนะฮะ คุณพ่อก็ไม่แน่ใจนะฮะ สัญลักษณ์นี้คืออะไร Mount Rushmore unit พลังไอ unit สองจี้ อ่า ตีหนึ่งตูดสองนะฮะ once per turn เมื่อเราจ่าย เอช พี ไม่เกินสอง สามารถ เอา top deck หนึ่งใบลงช่อง drop ได้แทนการจ่าย เอช พี อืม เมื่อเราจะต้องจ่าย เอช พี ไม่เกินสองอ๋อ แสดงว่าต้องมี ต้องมี unit ที่ใช้หรืออะไรที่ใช้ เอช พี ใช่ไหม ถ้าคุณพ่อจำไม่ผิดมันต้องมีใช่ไหม อันนี้ให้มาสี่ใบนะฮะ ก็ไม่มี cost หนึ่งเลยสรุปสีเขียว cost สองเหมือนกัน Salvager Crew อ่าอ๋อนี่ไงจ่ายเลือดสอง once per turn จ่ายเลือดสองใน turn นี้บวกสี่ unit อ่า attack บวกสี่ตีห้าก็เล่นคู่กับน้อง ก็เท่ากับว่า top deck โม่แทนหนึ่งใบ ไม่ต้องจ่ายเลือด โอเค แล้วก็ตัววานิลานะครับ ให้มาทุก deck ก็จะเป็น Unity Drone Unity Droid ก็ใส่ได้ทุก deck ทุกสีนะฮะ อ่าตีหนึ่งตุดหนึ่งโอเค ก็จะมีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตอนที่คุณพ่อเล่นเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าไออันนี้คืออะไรเนาะอือฮึอือฮึโอเค ก็สีเขียวประมาณนี้ก็จะเป็นการโม่ top โม่กอง เปิด top กองคอ เปิด top กองเล่นนะฮะ เป็นอีกสีหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับคนที่ชอบชอบการ์ดหนาๆ ชอบ unit ที่พลังป้องกันเยอะๆ เน้นรับแล้วก็ตีสวนไปในท้ายเกม อาจจะเป็นเกมยื้อนิดนึงสำหรับคนที่แบบชอบเกมยื้อเพราะว่าไอ้เจ้า ไอ้เจ้าอัติมานี่ก็โม top ไอ้เจ้านี่ก็ทำให้เราไม่ถูก deck เอาตายแถม แถมเราสามารถจ่ายเลือดเพื่อที่ใจนี้เอ้ยแถมแถมยิงเลือดได้อีกนะ ยิงได้อีกห้าเลือดอีกนะ ก็คือพยายามให้เลี้ยงให้เขาเหลือเลือดสักห้าแล้วก็โม่ดกโม่ดกโม่ deck ให้มันเหลือศูนย์ไปได้เลย แล้วก็ยิงห้าชนะเลย เออส่วนได้ ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเนาะกับสายโม่กองโม่ deck เปิด top นะฮะ โอเคที่บอกนะครับการ์ดจำหน่ายแล้วนะฮะ ไปสั่งซื้อได้ตามเพจเลยหรือถ้าทันก็คือมีงานหนังสือมีออกบูธแล้วก็แน่นอนที่สุดคือเพจสั่งได้นะครับกล่องละสามร้อยห้าสิบบาทเนาะก็วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นสีอะไรติดตามชมนะฮะ สวัสดีครับ